เร็ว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  รู้จักก็เปล่ามะพร้าวอ่ะปอกได้เปล่าปอกได้เปล่า เออเออเออ เออ เออเอาวะเอาวะ หัวฟัดหัวเวียงเหรอ อ่ะแม่จับให้แม่จับให้อ่ะแม่จับให้อ่ะแม่จับให้อ่ะนี่ นี่นี่ อันเนี้ยอ่ะอ่ะลากไปอ่ะลากไปเออลากไปนะอ่ะลากไปนะ ลากได้เปล่า ทำไมอ่ะ ลากไม่ได้เหรอ ลากหน่อยนะลากหน่อย ทำได้เปล่า เอาหน้าเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะลากมาลากมา จะคาบเลยเว้ย จะคาบเลยเว้ย มันใหญ่ไปบอกลุงเล็กเงี้ยมันใหญ่ไปหนูคาบไม่ได้ เออหนูคาบไม่ได้ เห็นไหมลุงเล็กอะเออเห็นไหมลุงเล็กก็ไม่รู้เรื่อง เออใช่ปะเออแม่จัดการลุงอ่ะแม่จัดการลุงเล็กให้ เออ เนี่ยเขาอดได้รางวัลเลยเขาข้ามไม่ได้ เออเออเห็นไหม เออ เห็นไหมโมโหลุงเล็กแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวข้ามไม่ได้หัวฟัดหัวเวียงเห็นว่า